อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่สองร้อยยี่สิบเก้า คุณชายห้าไม่พอใจอย่างยิ่ง ทั้งยังบ่นว่า พี่สาม ข้าอายุเจ็ดปีแล้ว รีบวางข้าลงเดี๋ยวนี้ เมื่อบุตรชายทั้งสองเดินไปไกลแล้ว นางเถียนจึงหันหน้ากลับมามองนายท่านรอง แล้วเอ่ยอย่างทอดถอนใจว่า ท่านพี่ เจ้าสามก็รับปากเรื่องแต่งงานด้วยดีแล้ว ต่อไปท่านอย่าได้เอ่ยเรื่องนั้นขึ้นมาอีกเลย เขาอายุยังน้อย ไร้ประสบการณ์ จึงเลอะเลือนกระทำผิดไปเท่านั้น เราปิดบังเรื่องนี้ไว้ ไม่เอ่ยถึงมันอีก รอเขาแต่งงานมีบุตร ก็ไม่มีอันใดแล้ว ฮึ หากมันยังกล้าคิดอันใดอีก ข้าจะตีขามันให้หักเอง นางเถียนพันรู้สึกไม่พอใจขึ้นมา น้ำเสียงจึงเปลี่ยนไปทันที ปรบมือข้างเดียวจะดังได้อย่างไร ท่านพี่ หรือเยียนเหนียงไม่มีความผิดใดเลยสักนิด นายท่านรองเห็นเยียนเหนียงเป็นดั่งดวงใจไปเสียนานแล้ว จึงไม่ยอมให้ผู้ใดแตะต้องหรือว่ากล่าว ครั้นได้ยินเช่นนั้นจึงโมโหขึ้นมา เยียนเหนียงเกิดมามีรูปโฉมงดงาม ก็เป็นความผิดงั้นหรือ นางเถียนแค่นยิ้มเย็น หลานสะใภ้ก็รูปงามเช่นกัน เหตุใดจึงไม่เห็นเจ้าสามเหลียวมองสักคราเล่า เห็นชัดว่าเยียนเหนียงมิทำตัวให้เหมาะสม ทำให้คุณชายในจวนเสียคน นางเถียน ยามนี้เกิดเรื่องในจวนเรามากมาย ข้าไม่อยากจะทะเลาะกับเจ้าอีก พรุ่งนี้ข้าจะไปรับเยียนเหนียงกลับ นายท่านรองเอ่ยจบ ก็สะบัดแขนเสื้อจากไป เยียนเหนียงกลับไปพักที่เรือนในตรอกซิ่งฮวาอีกครา ยามนี้นางดูเยือกเย็นมากขึ้นกว่าเดิมเสียอีก ไม่เหมือนผู้ที่กำลังจะเป็นมารดาคนสักนิด ครั้นถึงเวลากินข้าว ควันขาวขโมงจากหน้าต่างของเรือนแต่ละหลัง ก็ลอยฟุ้งขึ้นฟ้า คนผู้หนึ่งปีนข้ามกำแพงที่ไม่นับว่าสูงนักเข้ามาภายในเรือน แล้วฉวยโอกาสตอนที่แม่ครัวไปเอาฟืนมาเติมไฟ ลอบโรยผงยาเข้าไปในน้ำแกงที่กำลังต้มอยู่ เพียงแต่หลังจากที่เขาไปแล้ว ก็มีคนผู้หนึ่งปรากฏกายขึ้นเงียบๆ แล้วปัดหม้อน้ำแกงนั้นคว่ำลงทันที เมื่อแม่ครัวอุ้มฟืนกลับมา ก็ต้องตะโกนด่าเสียงดังว่า แมวป่าที่ใดมาก่อกวนอีกแล้ว อยากจะสับมันเป็นพันชิ้นเสียจริงๆ นางจึงต้มน้ำแกงใหม่อีกครา ทั้งปากก็ด่าทอไปด้วย วันถัดมาเยียนเหนียงก็ถูกรับกลับจวนเช่นเดิม คุณชายรองที่ยืนซ่อนตัวอยู่ในที่ลับตาอยู่ค่อนวัน ถึงกับชกต้นไม้โดยแรงคราหนึ่ง ต้นไม้สั่นไหว ใบไม้ร่วงกราวลงมาไม่น้อย นกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ก็บินหนีไป ด้วยความตกใจมันจึงถ่ายมูลออกมาและบังเอิญตกใส่ศีรษะของคุณชายรองพอดี คุณชายรองรู้สึกว่ามีบางอย่างตกใส่ศีรษะตน จึงยื่นมือไปคลำดู สีหน้าเขาเปลี่ยนไปทันที แล้วทะยานกลับเรือนอย่างรวดเร็วดุจไฟลนก้น โดยมิทันมีเวลาครุ่นคิดว่าเหตุใดบุตรในครรภ์ของเยียนเหนียงถึงยังคงอยู่รอดปลอดภัยได้ เมื่อเยียนเหนียงจัดการจนนายท่านรองสกุลหลัวยอมไปแล้ว นางก็นั่งเหม่อลอยอยู่ริมหน้าต่าง มองผูเถาในเรือนตน เวลานี้ผูเถาสุกเต็มที่แล้ว แต่ละพวงต่างห้อยแขวนซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มใบไม้สีเขียว ผลของมันมีสีม่วงวาวดุจอัญมณี ไปตัดผูเถามาให้ข้าสักหลายพวงหน่อย นางไล่สาวใช้ที่คอยปรนนิบัติตนออกไป แล้วลูบที่ท้องตนคราหนึ่ง ซื่อจือคงอยากให้เด็กคนนี้เกิดมากระมัง เพราะคุณชายรองมิอยากเก็บเอาไว้ นางรู้มานานแล้วว่ายิ่งคุณชายรองไม่ต้องการ ซื่อจือก็ยิ่งปรารถนาจะเห็นมันเกิดขึ้น บางครานางก็อดคิดไม่ได้ว่าซื่อจือมีความแค้นลึกซึ้งมากเพียงใดกันแน่กับบ้านของนายท่านรอง ถึงได้วางแผนจัดการเขาเป็นขั้นเป็นตอนปานนี้ แต่นางเข้าใจดีว่าตนมีฐานะเป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง ในเมื่อคราแรกที่ซื่อจือช่วยนางให้ออกมาจากสถานที่ที่ไม่ต่างอันใดกับนรก ทั้งยังรับปากจะแก้แค้นให้นาง นางก็ควรรักษาสัญญาที่ให้ไว้ว่าจะยอมทุ่มเททุกอย่างที่มีเพื่อทำเรื่องที่ซื่อจือมอบหมายให้สำเร็จ นางลูบครรภ์ตนเบาๆไปมาสามเดือนกว่าแล้ว บางครายังรู้สึกถึงสายเลือดที่ผูกพันกันอยู่อย่างน่าอัศจรรย์ เด็กคนนี้เกิดมาก็ถูกกำหนดให้โชคร้ายเสียแล้ว แต่หากเทียบกับความแค้นอันลึกล้ำ ดั่งทะเลเลือดของคนในตระกูลหลายสิบคนของนางแล้ว นี่นับเป็นค่าตอบแทนที่นางควรต้องจ่าย นางไม่โทษผู้ใดทั้งสิ้น เหตุการณ์นั้นปรากฏขึ้นต่อหน้าเยียนเหนียงอีกครา เขาแทงบุรุษอ้วนดุจสุกรนั้นด้วยดาบเดียว แล้วเข้ามายืนอยู่ตรงหน้านาง พลางถามว่า ข้าจะพาเจ้าไปจากที่นี่ จะแก้แค้นแทนเจ้า เจ้ายอมที่จะทำเรื่องบางอย่างให้ข้าหรือไม่ เรื่องนี้อาจจะทำให้เจ้าต้องเปลืองตัว และเสียศักดิ์ศรี กระทั่งชีวิต ข้าขอพูดให้ชัดเจนก่อน ว่าข้ามิใช่ผู้รู้จักรักถนอมหยกงาม ข้าช่วยชีวิตเจ้า แก้แค้นให้เจ้า เพื่อการแลกเปลี่ยนบางอย่าง ดังนั้นอาจพูดได้ว่าเจ้าอาศัยกำลังของตนในการแก้แค้นครั้งนี้ เจ้าคิดให้ดี หากรับปากแล้วก็มิอาจเสียใจภายหลังได้ นางพยักหน้าอย่างแทบจะไม่ลังเลเลย ร่างกายและศักดิ์ศรีของนางมันสูญสิ้นไปนานแล้ว ขอเพียงสามารถแก้แค้นให้ตระกูลได้ ไม่มีอันใดที่นางสละมิได้ เยียนเหนียงล้างผูเถาเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เยียนเหนียงกลับคืนสู่ท่าทีนิ่งขรึมอีกคราแล้วเอ่ยเสียงเรียบว่า วางไว้ตรงนั้นเถิด ผ่านไปเพียงไม่นานจวนเจิ้นกัวกงก็ปกคลุมไปด้วยสีแดงทุกคนต่างช่วยกันจัดงานมงคลนี้อย่างดีแม้จะฉุกละหุกไปหน่อยแต่ผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดีกลับมากมายจนนับไม่ถ้วนนางเมิ่งมารดาของเถียนอิงเห็นภาพในงานแล้วก็อิจฉาเสียจนขอบตาแดงก่ำหลังจากกลับเรือนตนไปจึงลอบด่านางเถียนอีกหนึ่งคำรบทว่าเถียนอิงกลับบังเอิญได้ยินเข้านางจึงเอ่ยด้วยใบหน้าบึ้งตึงว่า ท่านแม่ท่านพูดอันใดกันลูกจะแต่งออกเรือนไปไม่ได้เลยเชียวหรือถึงต้องให้คนมาเลือกระหว่างลูกกับญาติผู้น้องนางเมิ่งแค้นเคืองที่มิได้ดั่งใจตน เด็กโง่เจ้าคิดว่าตระกูลเรายังเป็นเช่นเดิมอยู่อีกหรือแต่ต่อให้เป็นเช่นเดิมตระกูลเราก็ยากนักที่จะแต่งเข้าตระกูลญาติผู้พี่เจ้าได้แต่ที่แม่โมโหมากที่สุดคืออาของเจ้าลำเอียงเรื่องดีใดๆล้วนคิดถึงแต่เถียนเสวี่ยยามนี้เถียนเสวี่ยโชคดีได้แต่งงานกับตระกูลสูงศักดิ์แต่กลับทำให้เจ้ามิอาจพักอยู่ในเรือนอาเจ้าได้อย่างสะดวกอีกต่อไป ตั้งแต่เถียนเสวี่ยกับคุณชายสามมั่นหมายกันเถียนเสวี่ยก็ย่อมมิอาจพักอยู่ในจวนกัวกงได้อีกต่อไปทำให้เถียนอิงจำต้องกลับตระกูลด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ได้การแล้วรอให้ผ่านไปอีกสักระยะแม่จะต้องไปพูดกับอาเจ้าให้รับเจ้าไปอยู่ด้วย ข้าไม่ไป เจ้ากล้านางเมิ่งยื่นมือออกไปดีดหน้าผากเถียนอิงโดยแรงคราหนึ่งเถียนอิงขอบตาแดงเรื่อขึ้นแล้วร้องไห้ออกมากระทั่งถึงวันยกน้ำชาในวันถัดมาเจินเมี่ยวจึงมีโอกาสได้พินิจน้องสะใภ้สามอย่างละเอียดถี่ถ้วนแม้เถียนเสวี่ยจะพักอยู่ในจวนกัวกงมาสักระยะแล้วแต่ปกติพวกนางนั้นน้อยนักจะได้พบหน้ากันยามนี้เมื่อพิจารณาอย่างจริงจังจึงพบว่านางเป็นสตรีที่หมดจดงดงามและมีท่าทีสุขุมเรียบร้อยยิ่ง นางสวมกระโปรงสีแดงปักลายบงกชฝีเท้าเยื้องย่างแผ่วเบาและคอยยกน้ำชาให้ผู้อาวุโสแต่ละท่านตามคุณชายสามอย่างเป็นขั้นเป็นตอนคุณชายสามมักจะรอนางอยู่ครู่หนึ่งเสมอเผยให้เห็นการดูแลเอาใจใส่ต่อเจ้าสาวหมาดๆโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวหลังจากคารวะเจิ้นกัวกงเสร็จเจ้าสาวหมาดๆจึงยกน้ำชาไปให้ฮูหยินผู้เฒ่าที่ข้างเตียงฮูหยินผู้เฒ่ายังคงหลับอยู่แต่เจ้าสาวคนใหม่ยังคงรักษาความสุขุมเอาไว้ได้ทุกกิริยาท่าทางที่แสดงออกล้วนเผยให้เห็นถึงความเคารพที่มีต่อฮูหยินผู้เฒ่าอย่างเต็มเปี่ยมนางคุกเข่าอยู่บนพื้นนานถึงหนึ่งเค่อจึงลุกขึ้นเจินเมี่ยวมีความประทับใจอันดีกับเถียนเสวี่ยไม่น้อยนางจึงมอบปิ่นทองระย้าฝังทับทิมให้เป็นของขวัญเม็ดทับทิมนั้นมีขนาดเท่าเม็ดบัวทีเดียวมันส่องแสงระยิบระยับเป็นประกายยิ่งเถียนเสวี่ยรับมาแล้วรู้สึกทำตัวไม่ถูกอยู่บ้างนางจึงชำเลืองไปมองคุณชายสามโดยไม่รู้ตัว พี่สะใภ้ใหญ่ให้เจ้า เจ้าก็รับไว้เถิด ยังไม่รีบขอบคุณพี่สะใภ้อีก เถียนเสวียรีบเอ่ยขอบคุณ นางเถียนพันรู้สึกขัดใจขึ้นมาทันใด นางเจินใจกว้าง นางผู้เป็นแม่สามีของเถียนเสวียย่อมพลอยได้หน้าไปด้วย แต่ใจกว้างเสียจนของขวัญที่ให้นั้นดีกว่าแม่สามีอย่างนางเสียอีก นี่มิใช่ต้องการกลั่นแกล้งนางหรอกหรือ เจินเมี่ยวมองนางเถียนคราหนึ่ง แล้วยิ้มออกมาอย่างไม่เห็นมีเรื่องใดสำคัญ ยามนี้นางมีเงินจะทำตามใจตนบ้างแล้วอย่างไร นางไม่มีอารมณ์ไปใส่ใจคนที่ในท้องเต็มไปด้วยน้ำเน่าเสียดอก ว่าไปแล้วก็แปลกยิ่ง เพราะตั้งแต่เถียนเสวียแต่งเข้ามา อาการป่วยของฮูหยินผู้เฒ่ากลับดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงไม่มีผู้ใดมีใจดูแคลนเจ้าสาวหมาดๆที่แต่งเข้ามาอย่างฉุกละหุก แต่กลับให้เกียรติมากขึ้นอีกขั้นหนึ่งแทน นางเถียนจึงพลอยได้หน้าไปด้วย หากมองไปคราใดก็จะเห็นท่าทีภาคภูมิใจของนางอยู่เสมอ ยามอยู่ตามลำพัง นางจึงสอนเถียนเสียว่า ไปดูแลฮูหยินผู้เฒ่าที่เรือนให้มากสักหน่อย อาการป่วยของฮูหยินผู้เฒ่าดีขึ้น เพราะเจ้านำความเป็นสิริมงคลเข้ามา เจ้าไปคอยเฝ้าดูแลให้ดี ต่อไปฮูหยินผู้เฒ่าย่อมให้ความสำคัญกับเจ้ามากขึ้นอีกขั้น เมื่อฮูหยินผู้เฒ่าเอ็นดูเจ้า ถึงตอนนั้นเจ้าก็ไม่มีทางด้อยไปกว่านางเจินแน่ ระยะนี้นางเถียนกลับคิดขึ้นมาได้ว่าการที่ฮูหยินผู้เฒ่าล้มป่วยหนักนั้นมิใช่เพราะการตายของยวนเหนียงหรอกหรือ แล้วต้นเหตุที่แท้จริงที่ยวนเหนียงต้องแต่งไปยังดินแดนหมานเว่ยก็เป็นเพราะนางเจินสารเลวนั่น ฮูหยินผู้เฒ่าอาจไม่พูด แต่ในใจย่อมต้องรู้แจ้งดียิ่ง เกรงว่าต่อไปคงมิได้รักใคร่เอ็นดูนางเจินอย่างไม่สนใจสิ่งใดเช่นที่ผ่านมาเป็นแน่ คนเรามิอาจสุขสบายไปได้นับพันวัน บุปผาย่อมไม่มีวันสวยสดไปได้นับร้อยราตรี นางจะคอยดูว่าสตรีชั่วช้าที่ทำร้ายบุตรสาวนางจะมีจุดจบเช่นไร ทุกคราที่เอ่ยถึงเจินเมี่ยว แววตาของนางเถียนมักจะฉายความเหี้ยมเกรียมออกมาเสมอ เถียนเสวียเห็นแล้วรู้สึกเหน็บหนาวไปถึงขั้วหัวใจเลยทีเดียว ได้ยินหรือไม่ ท่านอา การดูแลปรนนิบัติท่านย่าเป็นหน้าที่ของหลานอยู่แล้ว ไม่ว่าฮูหยินผู้เฒ่าจะชมชอบหรือไม่ หลานก็ต้องทำให้ดีที่สุดเจ้าค่ะ ว่าไปแล้วคนเราก็แปลกนัก ที่ผ่านมานางเถียนคิดว่าเถียนเสวียรู้ความและสุขุมยิ่ง ทว่ายามนี้เมื่อมองในมุมของแม่สามีกลับรู้สึกว่านางช่างทื่มทื่อเหลือเกิน ยายไม่รู้จักประจบเอาใจอย่างนางเจินสักนิด นางเถียนขมวดคิ้วมุ่น ไม่รู้เมื่อใดที่รอยเหี่ยวย่นตรงหางตามันมากเสียจนหนีบแมลงวันให้ตายได้ ต่อไปอยู่ในจวน อย่าเรียกว่าอาอีก ตอนนี้เจ้าเป็นสะใภ้จวนกัวกง หากผู้อื่นได้ยินเข้าคงไม่เหมาะ เถียนเสวียหน้าแดงเรื่อขึ้นมาทันใด นางข่มกั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมา แล้วเอ่ยรับคำว่า เจ้าค่ะ ครั้นนางกลับไปถึงเรือนตน เห็นคุณชายสามกำลังฝึกหมัดมวยอยู่ที่ลานกลางเรือน จึงยืนดูอยู่ด้านข้างเงียบๆ กระทั่งคุณชายสามฝึกเสร็จ นางก็ล้วงเอาผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดเหงื่อให้เขา ข้าทำเองดีกว่า คุณชายสามรู้สึกขัดเขินเล็กน้อย จึงยื่นมือออกไปรับผ้าเช็ดหน้า เถียนเสวี่ยไม่เอ่ยวาจาใด นางยังคงเขย่งเท้า คอยเช็ดเหงื่อให้เขาอย่างตั้งใจ กลิ่นหอมอ่อนๆของสตรีลอยวนอยู่ตรงปลายจมูกเขา ครั้นคิดถึงความวาบหวามละมุนละไมที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นแล้ว ใบหูของคุณชายสามก็แดงระเรื่อขึ้น กับเถียนเสวี่ย เขาไม่ได้มีความรู้สึกอันร้อนแรง เช่นที่มีต่อเยียนเหนียง ในใจของเขานั้น เยียนเหนียงเปรียบดั่งพระจันทร์ในน้ำ บุปผาในคันช่อง แม้จะงดงามยิ่ง แต่กลับเป็นความเจ็บปวดที่ชั่วชีวิตนี้เขามิอาจไปแตะต้องได้ แต่เถียนเสวี่ยอ่อนโยนดุจสายน้ำ ยามอยู่กับนาง เขารู้สึกผ่อนคลายและสบายใจยิ่ง คิดดูแล้ว หากสามารถใช้ชีวิตด้วยกันเช่นนี้ตลอดไปได้ ก็ไม่เลวเลย เขาจึงมิได้หลบหลีกอีก ครั้นจ้องมองเถียนเสวี่ย กลับเห็นว่านางขอบตาแดงเรื่อเล็กน้อย จึงเอ่ยถามว่า เป็นอันใดหรือ ลมแรงทำให้แสบตา ประเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้ว ครั้นได้ยินว่าเถียนเสวี่ยเพิ่งกลับมาจากเรือนซินหยวน คุณชายสามก็หน้าขรึมลง หากท่านแม่เอ่ยอันใด เจ้าอย่าเก็บไปใส่ใจเลย คิดว่าตนควรทำเช่นไร ก็ทำเช่นนั้นเถิด พี่สาม เถียนเสวี่ยทั้งตกใจและแปลกใจ คุณชายสามหันหลังให้นาง ครู่หนึ่งจึงเอ่ยว่า ญาติผู้น้องที่เจ้าเป็นมาตลอดนั้น ดีที่สุดแล้ว เขาก้าวเท้ายาวจากไป คล้ายคิดจะหลบหนีบางสิ่ง ทิ้งเถียนเสวี่ยให้ยืนอยู่ที่นั่นเงียบๆคนเดียว นางบีบดอกเชียนหนิวที่เลื้อยอยู่บนต้นดอกกุ้ย ในใจก็คล้ายเข้าใจอันใดขึ้นมาบ้างแล้ว เจินเมี่ยวนั่งเหม่อลอยอยู่บนชิงช้า นกเอี้ยงกับแมวขาวก็ทะเลาะกันอยู่ข้างเท้านางนั่นแล อาจเพราะคุ้นเคยกันแล้ว แม้ทั้งสองตัวจะวิวาทกัน ก็มิได้เอาเป็นเอาตายเหมือนกับเมื่อก่อนแล้ว แต่กลับดูเหมือนเป็นการวิวาทเพื่อฆ่าเวลาเท่านั้น หลัวเทียนเฉิงรีบร้อนกลับมาจากศาลาว่าการ แล้วหยุดยืนอยู่ที่หน้าประตูเย่ต้ง ครั้นเห็นภาพนี้ก็เกิดอารมณ์อันยากจะบรรยายขึ้นมา ซื่อจือ หลัวเทียนเฉิงโบกมือส่งสัญญาณให้บรรดาสาวใช้ออกไป แล้วเดินเข้าไปเงียบๆ เจินเมี่ยวกำลังเหม่อลอยอยู่ จึงมิรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของคนด้านหลังตน ทว่าชิงช้ากลับถูกแกว่งขึ้นมาทันใด ชิงช้าลอยสูงละลิ่ว กระโปรงสีเขียวอ่อนกระพือไปตามแรงลม คล้ายผีเสื้อโบยบิน นางตกใจร้องเสียงหนึ่ง แล้วหันหลังกลับไปมอง นางเอ่ยอย่างแฝงโทสะอยู่หลายส่วนว่า หลัวเทียนเฉิง หางเสียงลากยาวที่ใสดุจน้ำพุของสาวน้อยวัยแรกแย้มทำให้คนฟังคันยุบยิบในหัวใจ ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงสายตาที่หันชำเลืองมานั้นเลย มันช่างเป็นลักษณะพิเศษเพียงหนึ่งเดียว ยามหญิงงามขุ่นเคืองโดยแท้ ดังนั้นองค์ชายรองแห่งหมานเว่ยจึงเดินทางเข้าเมืองหลวงอีกครา โดยไม่หวั่นแม้ไกลนับหมื่นลี้กระมัง คิดถึงตรงนี้แล้ว หลัวเทียนเฉิงก็โมโหขึ้นมาอีก เมื่อบวกกับความหมางเมินที่คล้ายมีคล้ายไม่มีของทั้งสองในระยะหลังนี้ไปด้วย เขาก็ยิ่งใช้แรงผลักชิงช้าให้สูงขึ้นอีก สุดท้ายในขณะที่ชิงช้าเกือบจะหยุดนิ่งลงแล้ว กลับได้ยินเสียงร้องตกใจของเจินเมี่ยว แม้แต่จินเหยียนนกเอี้ยงต้นลายและแมวขาวตาสองสียังต้องตกใจอึ้งงัน พวกมันหยุดการวิวาทกันแล้วหันไปมองด้วยความแปลกใจ หลัวเทียนเฉิง เจ้าคนชั่วช้า มือเจินเมี่ยวหลุดจากเชือกชิงช้า ร่างทั้งร่างจึงลอยกระเด็นหลุดไป หลัวเทียนเฉิงกระโดดตัวลอยขึ้นไปรับนางอยู่กลางอากาศ แล้วหมุนตัวอีกสองสามตลบก็ถึงพื้น เจินเมี่ยวรู้สึกเวียนหัวตาลายอยู่เล็กน้อย นางผลักเขาออกแล้วเอ่ยว่า ท่านเป็นบ้าไปแล้วหรือไร ตอนนั้นเขาก็รับเจ้าไว้เช่นนี้กระมัง ฮะ หลัวเทียนเฉิงอุ้มนางไปนั่งลงที่ชิงช้า โดยไม่เอ่ยวาจาใดสักคำ จินเหยียนและแมวขาวต่างเบิกตากลมโตคอยสังเกตการหลัวเทียนเฉิงไม่ชมชอบเจ้าสองตัวนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เจ้านกนั่นเป็นศัตรูกับเขามาตั้งแต่แรกเริ่มเลยทีเดียว ประหนึ่งเขากินบรรพบุรุษของมันไปแปดชั่วโคตรกระนั้น ส่วนแมวขาวแม้เขาจะเป็นคนมอบมันให้คอยเป็นเพื่อนเจินเมี่ยว แต่กลับกลายเป็นการชักหมาป่าเข้าเรือนตน เพราะมันชอบกระโดดเข้ามาในอกเจินเมี่ยวทุกคราที่พวกเขาสามีภรรยาใกล้ชิดกัน เขาไม่เข้าใจจริงๆ พื้นที่เล็กน้อยเพียงนั้น มันจะมาแย่งอันใดกับเขาหนักหนา ไปให้พ้น เจินเมี่ยวได้ยินก็โกรธยิ่ง จึงลุกขึ้นเดินหนีไป หลัวเทียนเฉิงรีบดึงนางกลับมา เส้นโลหิตตรงขมับเต้นตุบๆไม่หยุด ข้าไล่พวกมัน จินเหยียนและแมวขาวจึงจากไป คล้ายมีใครเต็มใจนัก องค์ชายรองแห่งหมานเว่ยเข้าเมืองหลวงมาอีกแล้ว เขาพันเอ่ยประโยคนึงขึ้น เจินเมี่ยวไม่คิดเดินหนีแล้ว ความสงสัยปรากฏวูบขึ้นในดวงตานาง องค์ชายรองเข้าวังไปเข้าเฝ้าฝ่าบาท ทรงเอ่ยขออภิเษกสมรสกับน้องรอง น้องรอง ท่านหมายถึงหลัวจือหุ้ย แต่นางมีคู่หมายแล้วมิใช่หรือ เจินเมี่ยวตกใจไม่น้อย หลัวเทียนเฉิงยิ่งหน้าตาดำคล้ำขึ้นไปอีก มือเขากำเชือกชิงช้าแน่น สายตาจ้องมองเจินเมี่ยวนิ่ง เจินเมี่ยวใจหายวาบขึ้นมา นางเอ่ยถามว่า ฝ่าบาทคงมิใช่รับปากไปแล้วกระมัง เจียวเจียว เจ้าอยากให้ฝ่าบาททรงรับปากหรือไม่ หลัวเทียนเฉิงถามอย่างเชิงนาง อันใดที่ว่าดินแดนหมานเว่ยให้อิสระกับสตรีไม่น้อย เนื้อวัวเนื้อแพะที่หมานเว่ยหอมกว่าเมืองหลวง องค์ชายแดนหมานเว่ยไม่เลวเลย นางถึงกับเคยเอ่ยวาจาเหล่านี้ มันทำให้เขาโมโหแทบตายแล้วจริงๆ ย่อมไม่อยากอยู่แล้ว แม้องค์ชายรองแห่งหมานเว่ยจะไม่เลวเลย แต่น้องรองมั่นหมายแล้ว ทั้งคุณชายเฮ่อที่ตาบอด แต่ใจไม่บอด ก็เป็นคนดีเหลือเกิน ข้าเห็นว่าน้องรองมิได้รู้สึกต่อต้านกับงานมงคลครั้งนี้สักนิด แล้วเหตุใดต้องไปทำลายมันด้วยเล่า องค์ชายรองแห่งหมานเว่ยไม่เลวเลย เฮ่อหลางก็เป็นคนดีเหลือเกิน หลัวเทียนเฉิงเอ่ยถามด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก แต่มือกลับกำเชือกชิงช้าแน่น เจินเมี่ยวจ้องไปยังที่ตรงนั้น แล้วเอ่ยเตือนว่า ปล่อยมือ ยามนี้คนทั้งสองนั่งอยู่บนชิงช้าด้วยกัน มือหนึ่งของหลัวเทียนเฉิงโอบเจินเมี่ยวไว้ อีกมือจับเชือกชิงช้า เมื่อได้ยินเจินเมี่ยวเอ่ยเช่นนี้ เขาพลันเข้าใจว่านางโกรธ และต้องการให้เขาปล่อยนาง ไม่ปล่อย เจินเมี่ยวได้แต่เบิกตามองเชือกนั้น ค่อยๆขาดผึงลง คนทั้งสองล้มลงไปกองกับพื้นด้วยกัน ครั้นมองหลัวเทียนเฉิงที่นอนอยู่ใต้ร่างตน เจินเมี่ยวก็รู้สึกหัวเราะมิออก ร้องไห้มิได้ขึ้นมา ข้าคงไม่ถูกชะตากับชิงช้าเป็นแน่ คนทั้งสองลุกขึ้นมาด้วยสภาพทุลักทุเลเล็กน้อย แต่มันกลับทำลายระยะห่างที่คล้ายมีคล้ายไม่มีในระยะหลังนี้ของพวกเขาไปจนสิ้น เช่นนั้นฝ่าบาททรงรับปากหรือไม่ ตอนนั้นข้าอยู่ด้วยพอดี จึงทูลฝ่าบาทไปว่าน้องรองได้มั่นหมายเรียบร้อยแล้ว ฝ่าบาทจึงรีบตัดยับยั้งองค์ชายรองไว้ หลัวเทียนเฉิงกลับมิห่วงหลัวจือหุ้ยสักนิด เขารู้ดีแก่ใจว่าคนที่องค์ชายรองต้องการคือผู้ใด หากองค์ชายรองดึงดันที่จะอภิเษกให้ได้ เขาก็แค่ทำให้พระองค์รู้ว่าน้องรองไม่ใช่คนผู้นั้นเสีย แต่ครั้นคิดว่ามีคนเดินทางไกลนับหมื่นลี้มาที่นี่เพื่อใช้จอบขุดใต้กำแพงเรือนเขา เขาก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบที่จะกดศีรษะคนผู้นั้นให้จมอยู่ใต้กำแพงไปเสียทันที เจียวเจียว เจ้าคงไม่คิดว่าองค์ชายรองหลงไหลคุณหนูทุกคนในจวนเจิ้นกัวกงกะมัง หลัวเทียนเฉิงเอ่ยถามประโยคนึงแล้วถอนหายใจออกมา ระยะนี้เจ้างดไปร่วมงานเลี้ยงฉลองต่างๆหน่อยดีกว่า ต่อให้เขาไม่กลัวฐานะอันพิเศษขององค์ชายรอง แต่ก็กลัวว่าข่าวลือเรื่องที่องค์ชายรองคิดแย่งชิงภรรยาของเขาแพร่ออกไป ผู้ใดให้ในหัวของชาวหมานเว่ยมีแต่กล้ามเนื้อกันเล่า เจินเมี่ยวเข้าใจในทันที นางหน้าเห่อร้อนขึ้นมาเล็กน้อย แล้วพยักหน้าอย่างว่าง่าย เจียวเจียว หลัวเทียนเฉิงขวางนางไว้ แล้วถอนหายใจออกมา พวกเขาล้วนดีกว่าข้าทั้งสิ้น ใช่หรือไม่ เจินเมี่ยวพันลังเลขึ้นมา จะพูดความจริงดีหรือไม่ เรื่องนี้เป็นปัญหาจริงๆ เจียวเจียว อุปนิสัยของพวกเขาดีกว่าท่านเล็กน้อยเท่านั้น หลัวเทียนเฉิงกระชับมือที่โอบนางให้แน่นขึ้นอีกนิด แล้วขมวดคิ้วมุ่น หืม นี่คือวาจาจากใจจริงของเจ้า สตรีผู้นี้คิดจะยั่วให้เขาโกรธกระมัง เห็นชัดว่านางเคยพูดว่าชอบเขา แล้วผู้อื่นจะดีกว่าเขาได้อย่างไร เจียวเจียว ข้าอยากฟังความจริงจากใจเจ้า จริงหรือ เจินเมี่ยวมีใครแน่ใจเท่าใดนัก จริง แล้วในใจเจ้า พวกเขาอุปนิสัยดีกว่าข้า เล็กน้อยจริงหรือ เห็นชัดว่าไม่จริง พวกเขาอุปนิสัยดีกว่าท่านมากเหลือเกิน ผู้ใดอารมณ์แปรปรวน ทั้งความคิดลึกล้ำดุจมหาสมุทร กระทั่งทำเรื่องใดล้วนไม่เลือกวิธีการเช่นท่านบ้าง เจินเมี่ยวยื่นมือออกไป วาดภาพวงกลมที่ใหญ่ขึ้นอีกเล็กน้อย ความจริงแล้ว ดีกว่าไม่น้อยเลย คนหนูสี่สกุลเจิน เจินเมี่ยวเห็นแล้วก็ขำ นางรั้งเขาไว้ แล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่า ท่านมิใช่อยากฟังความจริงหรอกหรือ หลัวเทียนเฉิงชำเลืองมองนาง โดยไม่เอ่ยสิ่งใด ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ